สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ARK นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการผสมพันธุ์เจ้าสไปโนของผมทั้งสองตัวเลยนะครับวันนี้ผมก็ได้ทำการเตรียมตัวผู้ตัวเมียมาแล้วนะครับอ่าบอกเลยว่าตัวผู้ตัวเมียของผมบอกเลยว่าเลเวลไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ก็จะเป็นเพศอ่า ไอตัวสีส้มจะเป็นเพศเมียนะแล้วตัวสีดำจะเป็นเพศผู้นะครับบอกเลยว่าสีนี่บอกเลยว่าอลังการนะฮะอลังการจริงๆบอกเลยว่าสองตัวนี้คือผมใช้ความพยายามอย่างมากนะครับเอ้า เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วทุกคน <laughs> โอ้โอ้นี่ผมลืมแล้วเนี่ย ผมก็คิดว่าเจ้าตัวสีส้มนะฮะเป็น นึกว่าเป็นตัวเมีย โอ้โห อันนี้คือตัวผู้ตัวผู้กับตัวผู้ใช่ไหม อันนี้คือผมไม่ได้แบบว่าอ่ายังไงนะ โอ้โห อันนี้คือผมไม่ได้ตั้งใจเลยเนี่ยคือผมเอาตัวผู้กับตัวผู้มาอยู่ด้วยกันผมก็คิดว่าเออนี่ครับตัวผู้กับตัวเมียเออ แต่ว่ารอบนี้นะครับผมไม่ได้ตั้งใจที่จะผสมพันธุ์อ่าเจ้าตัวสีเขียวนะฮะแต่ว่าผมต้องการผสมพันธุ์กับเจ้าเจ้าตัวสีส้มเพื่อที่จะได้ลูกสไปโนมาเลเวลสูงๆนะฮะแต่ว่า ทีนี้เนี่ยมันก็ เกิดเหตุที่ไม่คาดฝันนะฮะ โอ้โหผมเอาตัวผู้สองตัว กะว่าจะเอามาตุ๋ยกันซะแล้วโอเคฮะก็ ไม่ว่ากันนะฮะเดี๋ยวขอแก้มือใหม่แล้วกันเนาะโอเคพอดีว่าผมก็มีชิปอยู่นะที่ผมได้ไปสรรหาเจ้าสไปโนคือผมผมไป ล่าเจ้าสไปโนเนี่ยหลายสีมากเลยนะคือผมแบบ หามาได้หลายสีมากก็เลยแบบ รอบนี้เดี๋ยวขอชุบใหม่แล้วกันเนาะขอชุบเป็นอ่าสไปโนตัวใหม่แล้วกันผมก็จำได้อยู่นะผมก็น่าจะชุบเป็นอ่าสไปโนตัวเมียนะครับที่มีเลเวลค่อนข้างสูงนะครับที่ผมได้ไปจับมาเมื่อตะกี้นี่เองนะครับ นี่เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่า นี่ครับเลเวลสามร้อยสี่สิบห้านะครับบอกเลยว่าเป็นตัวที่เลเวลค่อนข้างสูงสูงสุดที่ผมหาได้เลยนะครับเกิดมาละ เดี๋ยวนะ นี่บอกเลยว่าสีก็ไม่ต่างจากตัวนั้นสักเท่าไหร่นะฮะอุ้ยออกได้ไปเนี่ย เห็นไม่น่าออกได้นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะทำการยิงเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคือคือ อี พี นี้เนี่ยผมตั้งใจที่จะมาผสมพันธุ์เจ้าสไปโนให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะว่าการผสมพันธุ์เนี่ยมัน มันจะยากหรือเปล่านะแต่ว่าเออข้อดีของผมเนี่ยคือผมมีฟีโรโมนด้วยนะแล้วก็มีตุ๊กตาหมีคือเอาง่ายๆคือผมค่อนข้างได้เปรียบกว่าผู้เล่น บางส่วนเนาะเออถ้าผู้เล่นคนไหนที่เขาเติมมาเหมือนกันเนี่ยหรือว่าเขาสั่งทำมาเหมือนผมเนี่ยก็ อาจจะ ผสมพันธุ์สัตว์ได้ง่าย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 เหมือนผมนี่แหละนะครับก็ ถามว่าอันนี้คือผสมพันธุ์ครั้งแรกไหมก็รอบนี้เป็นครั้งที่สองครับประสบการณ์ผสมพันธุ์สัตว์ยังน้อยอยู่นะฮะแต่ก็จะพยายามผสมพันธุ์ให้มันออกมาดีที่สุดแล้วกันเนาะว่าเราจะได้เลเวลกันเท่าไหร่นะครับ แค่ตอนนี้ก็ไม่สลบกันสักทีเลยเฮ้ย เหมือนจะสลบแล้วนะครับ เอ้ามันออกไปได้ไงอ่ะทุกคน เอ้า งงเลย เดี๋ยวขี่กริฟฟินตามนะครับ เราต้องตามไปนะคือคือผมก็งงเหมือนกันนะว่ามันออกมาได้ไงอ่ะ โอเคก็ก็ทำการสรรหาเลยแล้วกัน นี่ยิงไปหนึ่งทีนะครับ ก็น่าจะประมาณอีกสักสองสามดอกแต่ก็น่าจะสลบนะฮะดูแล้ว โอเค นี่ หลับแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะทำการอ่าใส่เนื้อเข้าไปเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวนะผมว่าผมต้องหาเนื้อนะครับ ผมลืมไปว่าผมไม่มีเนื้อนะ คือ ที่ผมแนะนำเลยนะครับที่ผมแนะนำเลยก็คือเนื้อที่แบบว่าเหมาะกับการแบบให้เจ้าสไปโนที่สุดก็คือเนื้อน่องนะครับแนะนำเลยว่าต้องเป็นเนื้อน่องเท่านั้นเนาะเพราะว่าเนื้อน่องเนี่ยมันค่อนข้างแบบหาง่ายนะครับแถวๆนี้นะครับแต่ถ้าผู้เล่นคนไหนที่ยังเลเวลน้อยๆเนี่ยแนะนำก็ให้เนื้อธรรมดาก็ได้เนาะใช้วิธีการที่มี เอฟ ซี คนคนหนึ่งละกันเนาะไม่ขอเอ่ยนามละกันนะมีน้องคนหนึ่งนะครับมาคอมเมนต์บอกว่าพี่ครับพี่ครับใช้วิธีการนอนครับมันช่วยได้เยอะเลยนะฮะก็น่าจะเป็นเหมือนกับ ทำให้ค่าสลบของน้องเนี่ยลดไวขึ้นโอ้ไม่ใช่สิค่าหิวนะครับโอเค เอาละครับตอนนี้น้องสไปโนของเราก็ตื่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหตัวผู้เกือบจะได้เสียกันนะฮะ <laughs> โอเค เมื่อกี้คือแบบอ่าผมไม่ได้ตั้งใจจริงนะฮะที่จะเอาตัวผู้มาอยู่เคียงข้างกันนะครับอ่ะตอนนี้ผมก็มีตัวเมียแล้วนะตอนนี้ผมก็ทำการอาใส่เจ้าฟีโรโมนเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมใส่แค่ไปอ่าใส่อันเดียวก็น่าจะพอเนาะ อันนี้คือการใช้ฟีโรโมนครั้งแรกนะฮะผมก็แอบแอบนะฮะก็แอบไปดูช่องอื่นมานะครับ <laughs> ก็แอบไปหาความรู้เพิ่มเติมนะฮะแล้วก็ปล่อยให้น้องเดินอิสระนะครับ เฮ้ยติดเลยเหรอ เฮ้ยติดง่ายนะครับ <coughs> อ่าผมลืมไปนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้ฟีโรโมนเนี่ยอ่าสัตว์มันจะเดินไปเดินมาหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับถ้าใครพอมีความรู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ว่าอ่าพี่ครับพี่ครับมัน ใช่อย่างที่พี่พูดครับหรือว่ามันไม่ใช่อะไรก็ตามแต่เนาะก็ฝากสอนกันด้วยนะครับพอดีว่าผมเป็นมือใหม่จริงๆแต่ว่าประสบการณ์เนี่ยก็ เคยมีประสบการณ์ในการเล่นอาร์คนะแต่ว่าเล่นแป๊บๆก็เลิกนะฮะไม่ได้แบบว่ามาไกลขนาดนี้เนาะโอเค รอบนี้ก็เลยมาแบบว่ารู้สึกว่าก็มาไกลอยู่นะ โอเคครับตอนนี้ก็ไข่ของเรามาพร้อมกับอึก้อนเบ้อเร่อเลยนะครับโอ้โหน่าจะเบ่ง <laughs> น่าจะเบ่งกันแบบอึออกเลยฮะตอนนี้โอเค นี่ตอนนี้เราก็ได้ไข่สไปโนสีแดงนะครับโอ้โหสวยมากบอกเลย ดูนะครับว่าเดี๋ยวเราจะเอาไข่ไปฟักแถวๆนี้ดีกว่านะครับดูว่าไข่ของเราเนี่ยเวลาฟักออกมาเป็นตัวแล้วเนี่ยเจ้าน้องสไปโนเราเนี่ยอาจากเลเวลเท่าไหร่กันนะครับใช้เวลาสองนาทีในการฟักตัวนะครับ แต่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้เราไม่ใช้ฟีโรโมนในการผสมพันธุ์เนี่ยผมไม่รู้ว่า ระยะเวลาของการฟักเนี่ยมันจะนานแค่ไหนเชียวนะฮะนี่ผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับก็ ถ้ามีผู้รู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับก็สอนได้นะครับก็ยินดีนะครับยินดีที่จะ ฟังคำสอนของอ่าเพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่เขามีประสบการณ์อ่าการเล่นอาร์คมายาวนานนะฮะก็ฝากสอนกันด้วยนะอะไรที่ผมไม่เป็นเนี่ยก็ ก็คือไม่เป็นจริงๆนะฮะผมก็ พยายามพยายามเรียนรู้แล้วแหละแต่ว่ามันก็จะช้านิดนึงเนาะก็ อดทนกันนะฮะโอเคตอนนี้ก็หนึ่งนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปในตอนที่เจ้าน้องสไปโนของเราสุดที่รักเนี่ยฟักเลยละกันนะครับโอเค แช่แดม เห็นไหมครับน้องสไปโนโอ้โหน่ารักมากบอกเลย ตัวกระเปียกเดียวเหมือนกิ้งก่าเลยฮะโอ้โห แม่ผมรู้สึกรักตัวนี้นะเอาจริง อ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่มีไดโนเสาร์ที่แบบว่าเพื่อนรักมากแล้วก็แบบรู้สึกผูกพันนะฮะครั้งแรกที่เห็นเลยนะครับก็อยากรู้ว่าเป็นไดโนเสาร์ตัวไหนเนาะที่เพื่อนๆแบบว่ารักเหมือนผมนี่แหละนะฮะ โอ้โหคือเอาจริงนะสไปโนตัวนี้น่ารักนะบอกเลยว่าเป็นตัว แรกใน map นะฮะที่ผมได้ทำการผสมพันธุ์ด้วยฟีโรโมนนะครับโอ้โหขนมลูกอมก็ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรนะกับตุ๊กตาหมีกับโยโย่นะครับคือผมเห็นว่าเขาเอาใส่ไปนะผมก็ใส่ตาม แค่นั้นแหละนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เฮ้ยแต่บอกเลยว่าน้องสไปโนตัวนี้เนี่ยสีสีเออได้ได้พ่อได้แม่มาเลยนะ เออสีสวยดีอ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะครับว่า พอมีอะไรที่แบบผมจะไอ้นี่ได้ปะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะนี่ผมขอทำสีเลยดีกว่านะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ได้สีมาโอ้โหผมต้องเอาสักร้อยกว่าอันน่ะเออ โอเคตอนนี้ก็เอาสีมานะครับเดี๋ยวไปไปซื้อสีก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง โต๊ะไหนเอ่ยจำไม่ได้ละ เฮ้ยไม่ใช่ผิดโต๊ะนะครับ อ่ารอบนี้นะครับผมจะเอาเป็นสีแดงแล้วก็สีม่วงนะครับ บอกเลยว่าสองสีนี้เนี่ยเวลาเราผสมผสมมาเนี่ยเราเอามาปนกันเนี่ยมันจะออกแบบว่าที่ผมไปดูนะที่ผมไปดูมันจะออกแบบชมพูชมพูม่วงๆนะครับก็เป็นสีที่ผมชอบมากเลยนะครับ เป็นสีที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับสีแดงกับสีม่วงเนาะ คือผมว่าถ้าเอาไปใส่ในน้องเอ่อ ที่ตัวน้องสไปโนของเราเนี่ยมองว่าโอ้โหน่าจะเป็นอะไรที่แบบ สวยจริง <laughs> นี่นะครับเราก็ใส่ ลงไปเลยร้อยอันร้อยสองนะครับอันหนึ่งไม่เกี่ยว สองอันไม่เกี่ยวนะครับโอเคทำการใส่ให้น้องเฮ้ย เฮ้ยกินทีเดียวแดงเลยเหรอ จริงปะเนี่ย แล้วสีมันจะอยู่ตลอดไปไหมครับทุกคน อันนี้ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าสีมันจะอยู่ตลอดไปหรือเปล่านะครับ อ่ะถ้าสมมุติว่ามีเสียงเข้ามารบกวนเนี่ยต้องขออภัยด้วยเนาะพอดีว่าตอนนี้ไมค์ผมไม่รู้เป็นไรนะฮะอยู่ๆมันก็พังไปเลยนะครับเดี๋ยวรอไมค์ตัวใหม่มานะครับ อีกไม่นานเดี๋ยวไมค์ตัวใหม่มาแน่นอนนะครับ นี่ตอนนี้เราก็ใส่ให้น้องกินไปเรื่อยๆนะ นี่ใส่ให้น้องกินไปเรื่อยๆเลย โอ้โห เจ๋งดีอ่ะ สีสวยมากเลย โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะถัดไปจะตัดไปในตอนที่ อ่าเขาเรียกค่าอะไรของน้องอ่ะอ่าที่มันแบบว่า ค่าเทรนเหรอหรือว่าค่าอะไรที่แบบว่าเราแบบตามใจน้องประมาณเนี้ย อ่ะ ถ้าไม่รู้ว่าถ้าใครเรียกว่าค่าอะไรก็แล้วแต่นะ <laughs> คือส่วนตัวผมเองอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูในช็อตนั้นเลยแล้วกันนะตอนที่แบบว่าผมเลี้ยงดูน้องเขาแบบว่าเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่รู้ว่ามันจะได้ buff อะไรมาด้วยนะที่ผมแบบว่าพอที่ผมเข้าใจนะฮะโอเค เดี๋ยวเราก็ มาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเค let's go มาเลยครับทุกคนครับโอ้โหตอนนี้น้องสไปโนผมเนี่ยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะตอนนี้ก็เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเจริญเติบโตนะฮะ น้องสไปโนผมเนี่ยโอ้โหตอนนี้ผมก็ได้ทำการทำสีมาแบบที่ผมต้องการแล้วนะ เป็นตัวที่ผมรักมากนะฮะเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีไดโนเสาร์ที่เพื่อนๆรักเนี่ยก็สามารถอ่ายังไงดี อ่ะก็สามารถแบบว่าแคปหน้าจอหรือว่า แคปเป็น เอ้ยก็แคปหน้าจอก็เป็นรูปภาพนี่ใช่ไหมอ่ะก็สามารถส่งมาที่เพจผมได้นะตอนนี้ผมได้ทำการสร้างเพจใหม่นะฮะชื่อเพจชื่ออะไรแล้ววะจำไม่ได้ละ โอเคเพิ่งจะสร้างมาสดๆร้อนๆในวันนี้เลยนะฮะก็สามารถ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อ่าใต้คลิปแล้วกันนะฮะไม่ใช่ใต้คอมเมนต์นะใต้คลิปนะฮะก็สามารถกดไปที่เพจแล้วกดไปติดตามเพจให้ผมด้วยนะฮะติดตามอยู่ตรงไหนผมยังไม่รู้เลยนะฮะอันนี้คือครั้งแรกนะฮะที่ผมได้ทำการอ่าเล่น Facebook แล้วก็เล่นอ่าเปิดเพจเป็นของตัวเองนะก็ครั้งแรกจริงๆเลยนะครับโอ้โหหัวโบราณมากเอาจริงนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูอ่าเดี๋ยวผมจะทำการเร่ง speed คลิปนะฮะเพื่อที่เราจะได้เห็นการเจริญเติบโตของเจ้าสไปโนของเรานะฮะนี่แม่ รอไม่ไหวนะฮะอยากจะให้เจ้าสไปโนตัวนี้เป็นสรรหารแอบพวกกีก้าพวกนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าการเจริญเติบโตของน้องเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับโอเค let's go เอาละครับตอนนี้นะครับน้องก็ได้ทำการโตแบบว่าเจริญเติบโตแบบขีดสุดแล้วนะพอดีว่าผมแอบไปฟาร์มเลเวลสักหน่อยนึงโอเคตอนนี้ก็เลเวลห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วฮะโอ้โหจะไปหกร้อยเนี่ยนะทุกคนอือหือสีนี่ยังสวยสวยนะ แม่รักมากเลยตัวนี้นะฮะ เฮ้ยสปอนเซอร์น่าน่าจะเข้าได้แล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็เก้าร้อยกว่าคนแล้วนะฮะก็สามารถ แม่สปอนเซอร์ก็เข้ามาได้สักทีนะตอนนี้ก็ไม่มีตังค์จะซื้อไมค์เลยนะโอ้โหตอนนี้ไมค์ก็ไม่ค่อยจะดีโอเคตอนนี้เราเราก็มา test damage กันนะดูว่า damage ของเจ้าสไปโนเราเนี่ยเวลาอ่าใช้ ใช้เล็บตบทีเดียวเนี่ยจะหายหรือเปล่านะฮะนี่ใครจะเป็นผู้โชคดีฮะ ใครจะเป็นผู้โชคดีเอ่ยเออเจ้าปลาน้อยตัวเล็กตัวใหญ่มาตบ หายหมด damage อย่างแรงตีหน่อยนี่ นี่โอ้โหหายนะครับโอ้โหสองทีนะ นี่ เดี๋ยวค่อยๆย่องไปหาเจ้า raptor พัวโอ้โห damage อลังการมากบอกเลยนี่อู้ตายสองเลยเหรอนี่โอ้โหหน้าสะบัด นี่โอ้โห ตีลังกาเลยครับทุกคนโอ้โห โอ้ย damage แรงมากโอ้โห โอ้ยถ้าใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์เนี่ยก็สามารถเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ได้แล้วนะตอนนี้รอทุกคนอยู่นะฮะโอเค นี่โอ้ยเหมือนโดนแบบว่าเหมือนโดนตบอะ เหมือนโดนตบหน้าทีเดียวแตกกระจายกระจุยกระจายหมดเลยฮะ โอ้โหหลังอ่อนกันเลยทีเดียวนี่ใครจะเป็นผู้โชคดีที่อยากจะโดนบ้างฮะตอนนี้โอเคครับอ่าเป้าหมายของผมเนี่ยอ่าผมจะพาเจ้าสไปโนหรือว่าลูกรักของผมเนี่ยไปทำการสังหารเจ้ากีก้ากันนะครับดูว่าเจ้าสไปโนของผมเนี่ยสามารถสังหารเจ้ากีก้าได้หรือเปล่าก่อนอื่นเนี่ยผมน่าจะ ขอตืบสไปโนด้วยกันนะฮะอุ้ยสวยนะตัวนี้ เหมือนพ่อผมเลยอะเหมือนพ่ออ่าน้องสไปโนผมเลยนะเลเวลสองร้อยแปดห้าซะด้วยเฮ้ยเลเวลสวยนะตัวนี้เลเวลสวยอยู่ อุ้ยปลาตัวใหญ่จัง แต่ไม่เป็นไรนะฮะก็สังหารไปนะไม่รู้ว่าปลามันเลี้ยงได้หรือเปล่าอย่าเลี้ยงปลาอยู่นะ โอเคเป้าหมายของผมเนี่ยผมน่าจะไปตรงที่อ่าใช่เกาะของกริฟฟินหรือเปล่านะถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าผมไม่ได้เก่งอาร์คสักเท่าไหร่นะ โอเค ตอนนี้ก็เกาะของกริฟฟินก็น่าจะอยู่ตรงหน้าผมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนี่ก่อนอื่นเจ้านี่โอ้โหหลังแอนไปเลยทีเดียว damage แรงมากมาก <laughs> งูก็เอาไม่อยู่นะฮะ เฮ้ยแต่สีสวยมากเลยนะอืมถ้าใครมีแบบว่าสีสวยๆเนี่ยก็สามารถ กดลิงก์ใต้คลิปนะฮะลิงก์นั้นก็คือเป็นลิ้งค์เพจที่ผมได้สร้างขึ้นมาใหม่เนาะก็สามารถไปแชร์รูปในเพจได้นะถ้าผมถูกใจเนี่ยถ้ามีรูปไหนที่ผมถูกใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาขึ้นที่หน้าจอให้ทุกคนได้ดูกันใน อี พี หน้าเนาะโอเค อี พี นี้ก็เพิ่งจะเปิดเพจใหม่ไง <laughs> โอเคเฮ้ยผมเห็นแวบๆนะนี่ เฮ้ยตัวนี้รังแกผมบ่อยนะรังแกผมบ่อยนะต้นเก็บนี่แน่อือหือแตกกระจุยกระจาย โอ้โหเจอกิ้งก่ายักษ์ผมเฮ้ยผมรักตัวนี้นะผมรู้สึกชอบตัวนี้มากเลย ผูกพันแล้วอ่ะ ผูกได้แต่อย่าพันนะเดี๋ยวมันมั่ว โอเคกริฟฟิน มาสิโอ้โห ตีลังกากันเลยทีเดียวดูแขนดูแขน <laughs> โอ้โห ตบทีตบทีโอ้กระเด็น โอ้โหแขนนี่ยังยังตึง หลับสนิทนะฮะตาลือตาตาค้างเลยทีเดียวถ้าสมมุติว่าเสียงผมแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าช่วงนี้ไม่มีตังค์ซื้อไมค์นะไมค์พังไปแล้วนะก็อย่าว่ากันนะฮะ เฮ้ยเอาสามลุมหนึ่งไม่ถือว่าลุมนี่ตบไปที่ตบหน้าอย่างเดียวนี่ตบซ้ายตบขวาตบหน้าตบหลัง นี่ตายหมดเลยโดนอะไรก็ไม่รู้นะฮะเอาทำไมผมเดินช้า อ๋อติดสถานะเลือดไหลเหรอโอ้โหกัดเลือดไหลด้วยนะใช่เหรอไม่แน่ใจ เออมันกัดเลือดไหลด้วยเหรอตัวนี้เฮ้ยงง ยิ่งดูยิ่งงงนะฮะเจ้าเกมนี้ทำให้ผมงงซะแล้ว นี่โอ้โหเดี๋ยวซื้ออ่าที่ up level ก่อนนะครับ เวลาผมฆ่าเจ้ากิก้าไปเนี่ย เลเวลจะได้เพิ่มเยอะๆนะขี้เกียจไปปั๊มนะฮะที่ผมเลเวลขึ้นเยอะๆเนี่ยเพราะผมซื้อตัวนี้นะครับ อ่าถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะร้านที่อ่าผมเอาไป คือผมก็ไป ถ้าถ้าเอาจริงๆอ่ะผมก็ไปซื้อมาแหละเนาะก็ซื้อในราคาไม่แพงฮะสามสิบ สามสิบบาทเองเนาะ อืม ก็ได้ Ember มาแบบไม่จำกัดเลยนะก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวผมก็จะให้ อ่าเป็นเฟซบุ๊กส่วนตัวของ อ่าเจ้าของเจ้าของที่ทำละกันเนาะไม่เคยไม่ขอเอ่ยนามละกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ทางช่อง YouTube ที่ผมไป ติดต่อเนี่ยแล้วก็รับทำ Ember เยอะๆประมาณนี้นะที่ผม <laughs> ทำไมผมพูดเวลาผมพูดอะไรที่มันเป็นสาระเนี่ยผมพูดเฮ้ยกิก้า ผมพูดอะไรที่มันเป็นสาระนี่ผมแบบค่อนข้างเอ๋อนะขอ save ไว้ก่อนฮะถ้าไม่ save เนี่ย ผมตุยแน่เลยเนี่ยขอ save ไว้ก่อน นี่พอดีว่าอ่าผมไปรู้มาอีกทีหนึ่ง คือจริงๆอ่ะไอ้ที่ผมเห็นเนี่ยผมไปดูจากช่องอื่นมานะผมก็เลย save เป็นไม่งั้นผมก็งงเลยใช่ไหม นี่ตอนนี้ผม save แล้วนะ มากิก้า อยากรู้นะอันนี้คือผมตีแบบว่าผมตีแบบไม่ scope นะ <laughs> ต้องตีตีแบบ scope ตีแบบไม่ scope ดูนะเขาบอกว่าถ้าอยากให้มันร้าวใจเนี่ยต้องตีแบบไม่ scope ดูนะ <laughs> ดูว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ยขอตบเลยแล้วกันฮะเลือดแปดหมื่นนะฮะ นี่โอ้โห โอ้โห โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบหลุด อู้ตาไฟกิก้าตาไฟนี่ฤาษีตาไฟเหรอเออนี่เจอกิ้งก่าตบซะหน่อย เฮ้ย สวยแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ยผมจะตาย เลือดสามหมื่น แล้วแล้วสไปโนเลือด เลือดสไปโนผมนิดเดียวเอง เอา เฮ้ยตายไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันคำรามจังหวะนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมฆ่าได้ เฮ้ยเฮ้ยผมผมฆ่ากิก้าได้ครับทุกคน เฮ้ยเป็นตัวแรกนะตั้งแต่ที่ผมเล่นมาเนี่ยผมฆ่ากิก้าได้ตัวแรกเลย โอ้โหในบลูตองโอ้โห โอ้โห damage แรงจัด เจ้าสไปโนผมเนี่ย damage สองพันสองร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิด เฮ้ย damage แรงจัดเลยทุกคน โอ้โห โอ้โห โอเคปัญหาก็คือ ตอนลงนี่แหละนะครับโอ้ หลังจากสังหารกีก้าเสร็จไอ้ตรงที่มันยากกว่ากีก้าก็คือตอนลงเออทุกคน คือ คือเอาจริงนะ ผมเคยขี่อ่ะผมเคยขี่สไปโนในในโหมด easy ก่อนก่อนนู้นน่ะเออผมเคยไปขี่นะแล้วมันตกจากที่สูงตายเลย นะฮะ คือต้องเข้าใจนะว่าเกมนี้ค่อนข้างสมจริงนะฮะสัตว์ใหญ่นะเวลามันตกจากที่สูงเนี่ยมันจะ เกิด ยังไงอะบาดแผลมากกว่าสัตว์เล็กนะครับเพราะว่าน้ำหนักตัวด้วยเนาะเอออันนี้ก็สมจริงเกินปัญหาก็คือลงนี่แหละนะฮะโอเคเดี๋ยวเราขอตัดไปในตอนที่ลงเสร็จดีกว่าโอเคตอนนี้ก็ ลงมาถึงพื้นเรียบร้อยนะฮะก็ปลอดภัยดีนะครับ แต่ <laughs> ตอนนี้ไม่กล้าเห้านะไม่กล้าไม่กล้าไปตีตัวไหนเลยนะครับตอนนี้ก็กลับบ้านนะครับภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นแล้วเนาะก็ได้เพาะพันธุ์เจ้าสไปโนเอย แล้วก็ทำสีมาเรียบร้อยแล้วนะฮะสีเป็นสีที่ต้องการนะครับถ้าใครมีอ่าสไปโนที่แบบว่าเป็นตัวรักเนี่ยก็สามารถ แบบว่าเลเวลโหดๆหรือว่าคิดว่าโหดกว่าตัวผมเนี่ยก็สามารถส่งรูปมาในเพจได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งค์เพจไว้ในใต้คลิปเนาะไม่ใช่ใต้คอมเมนต์นะฮะใต้คลิปนะฮะก็สามารถกด ติ้งเข้าไปแล้วก็เข้าไปในเพจก็ติดตามเพจให้ด้วยเนาะก็ กดเข้าไปนะฮะแล้วก็ไปอวดกันข้างในนั้นถ้าผมชอบเนี่ยเอารูปสวยๆเลยนะถ้าผมชอบเนี่ยเดี๋ยวผมเอามาขึ้นที่คลิปวิดีโอของ YouTube ของผมนะเวลาผมลงคลิปใน อี พี ต่อไปนะฮะก็ หวังว่าทุกคนจะเข้ามาในเพจผมเยอะๆนะเดี๋ยวผมรอทุกคนอยู่นะครับ นี่โอ้โหอย่างสวยเลยตอนนี้มันมืดนะก็ขออภัยด้วยนะมันมืดหน่อยเนาะตอนนี้ผมก็ไม่กล้าห้าวกับตัวไหนเลยถ้าผมตีเนี่ยมันสวนขึ้นมานี่ผมยุ่งเลยนะ นี่เดี๋ยวนี้กลับบ้านก่อนแล้วกันโอเค วิ่งจิ๊ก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 เลยนะตอนนี้วิ่งค่อนข้างช้านะครับ ถ้าสมมุติว่าเราแบบ ไม่ได้เหยียบน้ำเนาะอืม แต่พอเหยียบน้ำขึ้นมาเนี่ยผมดูผมมองว่าโอ้โหวิ่งแบบ speed แบบจืดเลยนะนี่ตอนนี้ตีนยังแบบแฉะแฉะน้ำอยู่ใช่ไหมเปียกน้ำอยู่ <laughs> เจ้าตีนอ่าสไปโนผมเท้าสไปโนผมยังเปียกน้ำอยู่มั้ง โอเคเดี๋ยวขอไปนอนก่อนนะครับเดี๋ยวขอไปนอนก่อนให้สว่างก่อนนอนแล้วผมจะเอาเจ้าสไปโนผมเนี่ยไปโชว์อีกทีนึงนะครับ นี่อันนี้คือเตียงผมนะเตียงผมคือผมทำอย่างดีนะครับผมกลัวเวลาผมนอนแล้วมันมีตัวมาตบผมนะครับ นี่ตอนนี้ก็สว่างเลยนะครับนี่คลิปนี้คือผมจะไม่ค่อยตัด ละมั้ง <laughs> ขนาดนี้คือแบบไม่ค่อยตัดนะถ้าผมไม่ตัดเดี๋ยวโอ้โหบอกเลยว่า คลิปแบบสองสองชั่วโมงเลยประมาณนี้สองถึงสามชั่วโมงประมาณนี้คลิปมันยาวมากจริงๆนะข้อมูลโทรศัพท์ผมเออ iPad ผมก็ไม่พอด้วยนะฮะนี่ นี่โชว์ความงามหน่อย นี่ถ้าใครมีแบบว่าสวยกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะหรือว่าสามารถส่งรูปในไว้ในเพจได้นะฮะกดเข้าไปตามเพจด้วยเด้อเพจใหม่ๆเลยเอาจริงสปอนเซอร์ก็เข้าได้นะรออยู่กันทุกคน นี่สวยๆเลยนะครับถ้า ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับขอบคุณครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ